ช่อนี้ก็สวยค่ะกำลังบานเลย สุดยอดสุดยอดอุ้ยข้างล่างยังไม่บานเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้อยู่ริมถนนค่ะ เสียงรถวิ่งไปวิ่งมาเยอะแยะเลยค่ะ วันนี้วารุตา ถือว่าเป็นวันพิเศษมากๆเลยค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาชม ต้นไม้ต้นหนึ่งที่เขามีสรรพคุณในการปรับฮอร์โมนแล้วพิเศษสำหรับคนที่มีปัญหาตั้งแต่ใบหน้าขึ้นไปจนถึงสมองที่มีความเจ็บปวดอยู่ตลอดเวลาเราสามารถ นำดอกของเขาใบของเขาแล้วก็ฝักอ่อนๆของเขาไปทำอาหารได้นะคะ และที่แน่นอนค่ะจะช่วยในเรื่องของการปรับฮอร์โมน รวมถึงสำหรับคนที่ไม่มีเรี่ยวมีแรงก็สามารถนำไปทานแล้วเสริมเพิ่มพลังให้ร่างกายของเรามีแข็งแรงกลับมา มีเรี่ยวแรงกลับมาเหมือนเดิมค่ะ ไม่อยากจะบอกเพื่อนๆเลยนะคะว่าตัวนี้ถ้าวรุตาเอ่ยไปแล้วทุกคนจะต้องร้องอ่อนนั่นเองค่ะ เขาเป็นไม้ใหญ่ค่ะ เขาเป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะลำต้นของเขา นี่คือลำต้นของเขาค่ะ เดี๋ยวเราพุ่งขึ้นดูกันไปยันถึงยอดกันเลยนะคะ เพื่อนๆบางคนที่เห็นภาพขนาดนี้ก็คงจะร้องอ๋อแล้วล่ะค่ะว่าคือต้นอะไร วันนี้ที่วรุตาพามาชมนั่นก็คือต้นดอกแคฝรั่งนั่นเองค่ะ หรือภาษาเยอรมันเขาเรียกว่าเกโวลิเชชายอากาเซียหรือโรมิเนียนั่นเองค่ะ ดูใบแล้วก็ดูดอกนะคะ ต้นแคฝรั่งหรือดอกแคฝรั่งนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องผ่านความร้อนนะคะ เพราะว่าเขามีสารพิษอยู่ในตัวด้วย ต้องผ่านความร้อนอย่างน้อยอุณหภูมิต้องประมาณร้อยองศาหรือน้ำเดือดนั่นเองค่ะ เห็นกิ่งเห็นก้านเขาแล้วนะคะ เรามาศึกษาถึงรายละเอียดเขานิดนึงค่ะ ก่อนที่จะเก็บนำไปรับประทานนะคะ มาดูใบต้นแคฝรั่งกันก่อนนะคะ นี่คือใบของเขาค่ะ นี่ลักษณะใบของเขานะคะ ใบของเขาก็จะเป็นใบคู่ค่ะ แล้วจะมีเส้นใบที่ขนานคู่กันไปนะคะ แล้วที่กิ่งก้านของเขาก็จะมีหนามแบบนี้ค่ะ หนาม เขาจะมีหนามแบบนี้เห็นไหมคะ ต้นดอกแคฝรั่งหรือเกโวนหรือเฉอชายอากาเซียตัวนี้นะคะ เขาจะมีหนามอยู่ตามกิ่งทั่วไปค่ะ แล้วการเกิดดอกของเขาก็จะเกิดดอกขึ้นมาระหว่างใบค่ะ บางครั้งเราต้องระมัดระวังนะคะ เพราะหนามของเขาเมื่อแก่ตัวแล้วเนี่ยจะแหลมคมมากๆเลยค่ะ ดูกันอีกทีดูให้ชัดนะคะว่าต้นดอกแคฝรั่ง เป็นแบบไหนดูให้ชัดก่อนที่จะเก็บนำไปรับประทานนะคะ ดูกันให้ชัดอีกทีนะคะ เรื่องของใบ นี่ค่ะ ใบของเขา นี่คือหนามของเขาค่ะ เมื่อแก่ตัวแล้วจะเป็นแบบนี้ ค่อนข้างที่จะ ใหญ่ทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือหนามของเขาค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาดูดอกของเขาค่ะ นี่คือดอกของเขาค่ะ ดอกของดอกแคฝรั่งนะคะ เดี๋ยววรุตาเก็บแล้วก็มาให้ดูถึง เก็บมาดอกหนึ่งค่ะ นี่คือดอกของดอกแคฝรั่งนะคะ เขาจะมีลักษณะที่เป็นพวงแบบนี้ค่ะ เป็นพวงแบบนี้ ลักษณะดอกของเขาจะคล้ายกับดอกแคบ้านเรานะคะ แต่ว่าดอกของเขาจะเล็กกว่า เดี๋ยวเรามาดูต้นของเขาอีกทีหนึ่งนะคะ เอาให้ ให้เห็นกันชัดๆ นี่คือต้นของ ดอกแคฝรั่ง เรียงกันสามต้นเป็นสามสหายกันตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ เขาจะสูงมาก แต่วรุตาจะเก็บเฉพาะกิ่งที่อยู่ข้างล่างตรงนี้ละค่ะ ที่พอจะให้วรุตาเก็บได้ เห็นไหมคะ นี่คือกิ่งที่วรุตาจะเก็บ แล้วก็จะมีอยู่ต้นข้างหน้านู่นเห็นไหมคะ ที่ไกลออกไปหน่อย นั่นก็มีค่ะ เดี๋ยววรุตาก็จะไปเก็บต้นนู้นด้วยค่ะ นี่คือต้นเตี้ยที่วรุตาจะพอเก็บได้นะคะ เดี๋ยวต้นนี้เดี๋ยววรุตาจะเก็บใบอ่อนของเขาไปลวกชิมดูนะคะ เพราะก็บอกว่า ใบของเขาเราสามารถลวกแทนผักอะไรก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเก็บกันเลยค่ะ แต่ระวังหนามนิดหนึ่งนะคะ วรุตาไม่ได้เอาถุงมือมา นี่ค่ะ ยอดของเขายอดอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะใบของเขา หนามของเขานะคะ เมื่อตอนที่เขายังเล็กก็ยังนิ่มค่ะ แต่พอแก่ตัวไปแล้ว โอ้ยน่ากลัวมาก ดูหนามเขามุมนี้ค่ะ วรุตาจะเอาให้ดูหูแบบ น่ากลัวมากเลยค่ะ โอ้โห โอ้ย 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 จิ้มมือ โอ้ย จิ้มมือ อุ้ย ดู ดูหนามของเขานะคะ โอ้ย แบบแข็งมากเลยอ่ะ สำหรับ ทุกๆคนที่อยากจะเก็บดอกแคฝรั่งอันนี้ก็ ก็เตือนไว้นิดหนึ่งนะคะ ว่าตอนเก็บนี่ระมัดระวังหนามเขานิดหนึ่งค่ะ น่ากลัวมากๆเลยเห็นไหมคะ อย่างใหญ่อย่างใหญ่เลย โอ้ยดูดูนี่ ดู ใบแล้วก็ดอกของเขานะคะ สามารถเก็บทานได้จนถึงเดือนกรกฎาคมเดือนนี้เท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องคอยเก็บฝักเขาแล้วล่ะค่ะ ฝักของเขา เราก็สามารถนำมารับประทานได้นะคะ เดี๋ยววรุตาชี้ให้ดูดอกที่โรยผ่านไปแล้ว เขาจะเริ่มเป็นฝัก เห็นไหมคะ นี่ดอกโรยของเขาแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็จะเริ่มเป็นฝักอ่อนๆช่วงฝักที่เขายังอ่อนอยู่เราสามารถนำมารับประทานได้ แต่ต้องผ่านความร้อนนะคะ เน้นค่ะ ผักตัวนี้ต้องผ่านความร้อนนะคะ อย่างน้อยร้อยองศาเซลเซียสนะคะ นั่นก็คือน้ำเดือดนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ฝักของเขาเริ่มจะเป็นเล็กๆแล้วค่ะ เพราะว่ากลีบดอกเขาได้ผ่านไปแล้ว เดี๋ยววรุตาเก็บ ใบก็เพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวจะต้องไปเก็บดอกเขาต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บดอกต่อกันเลยค่ะ มาค่ะ เรามาเตรียมตัวเก็บดอกกันเลยค่ะ ดอกของเขาจะเป็นช่อๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เก็บแบบช่อๆกันไปเลย นี่ได้มาแล้วค่ะ ช่อหนึ่ง โอ้ นี่ค่ะ อันนี้ ส่วนนี้ข้างบนเขาร่วงหมดแล้ว เห็นข้างล่างยังเป็นดอกใช่ไหมคะ วารุตาไม่เก็บค่ะ จะเอาเฉพาะช่อที่เขายัง อ่อนๆอยู่นี่ช่อนี้ก็ยังเก็บได้ ได้สองช่อแล้วค่ะ สวยไหมคะ ดอกเขาสวยนะ กินได้ด้วย สุดยอดมากๆเลยค่ะ โอ้ยช่อนี้สวยมากๆเลยค่ะ ช่อนี้สวยมากๆเลย มาม่ามาม่ามาม่าขอหน่อยนะคะ เอ้ย เอ้ย นี่ ช่อนี้ก็สวยค่ะ กำลังบานเลย สุดยอด สุดยอด อุ้ยข้างล่างยังไม่บานเลยค่ะ ข้างล่างยังไม่บาน อืม เดี๋ยวหาช่อ นี่ ช่อนี้เขาบานไปแล้ว เดี๋ยวรุตาขอ ดอกข้างล่างเขาแล้วกัน อุ้ย พัง อันนี้ ช่อยังบานอยู่เก็บค่ะ เก็บ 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 อืม อันนี้ช่ออยู่ข้างล่าง โอ้ย สวย สวย สวยมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ ช่อนี้ อืม ขอนะคะ ขอนะคะ อืม ช่อนี้งามสุดๆไปเลยค่ะ โอ้ย มด มด มดไป ขอ ขอ อุ้ย เขาไม่ยอมไป มดไม่ยอมไปค่ะ อุ้ย โอ้ย ไม่ยอมไป ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว อุ้ย ยังอยู่ อุ้ย ช่อนี้ก็สวยค่ะ ช่อนี้ก็สวย อุ้ย ขอนะคะ ขอนะคะ ช่อนี้ก็สวยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกเขา ข้างบนนู้นก็สวยค่ะ แต่ว่ารุตาเอาไม่ถึง เอาไม่ถึงค่ะ นี่ค่ะวารุตาได้เยอะพอสมควรแล้วเดี๋ยวจะเดินกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะนำดอกของเขาไปทำชาลวกใบของเขาแล้วก็เรามาชิมด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้วารุตาก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับวารุตาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย